AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ก็ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมประชุมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันมี story มา เราในช่วงบ่ายนี้เดี๋ยวผมพูด เอาวิชาการน้อยๆนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าก็รู้สึกว่าเราจะหนักทางวิชาการไปเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ต้องออกตัวนิดนึงว่า ในส่วนของผมเนี่ย ไม่ได้จบประมงนะครับ จบทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับแต่ว่าโอเคก็จับพลัดจับผลูมาทำเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยต้องถ้าเราย้อนไปก็ตั้งแต่สมัยช่วงโควิดนะช่วงโควิดเนี่ย มันมีปัญหาในเรื่องของการส่งกุ้งออกนอกพื้นที่นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ได้รับโจทย์มาจาก เพื่อนนักวิจัยนะครับก็คือดร.อุบลชื่นสำราญนะครับที่มหาวิทยาลัยดุสิตนะครับ คือเราตั้งคำถามกันว่า เราจะทำยังไงที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถ ส่งกุ้งออกนอกพื้นที่ไปได้ ไกลจากฟาร์มที่เพาะเลี้ยงนะครับ โดยที่ ยังคงอัตราการรอดที่ดีที่สูงแล้วก็ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในเรื่องของอัตราการรอดชีวิตจากการที่ขนส่งเป็นระยะเวลาไกลๆเนี่ยก็คือเราจะไม่ใช้น้ำนะครับโจทย์นี้ก็ ถูกเรสถูกยกขึ้นมานะครับ จริงๆตอนนั้นนะต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ค่อยรู้จักกุ้งก้ามกรามนะเคยแต่บริโภคนะไม่รู้แม้กระทั่งว่าไอ้ตัวเมียตัวผู้เนี่ยมันแยกกันยังไงไม่รู้เลยนะครับ แต่ว่าก็ เห็นว่าถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะพัฒนาเทคโนโลยีอะไรสักอย่างเนี่ยที่สามารถที่จะ ขนส่งกุ้งไปได้โดยที่ไม่ใช้น้ำเนี่ยก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยนะครับยกระดับห่วงโซ่นะครับในการผลิตกุ้งก้ามกรามตั้งแต่ต้นน้ำนะจนกระทั่งถึงผู้รวบรวมนะครับแล้วก็ตรงปลายทางก็คือผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคที่อยู่ใน ประเทศหรือต่างประเทศเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับตอนนี้เนี่ยก็คือทีมงานเนี่ยเราเพิ่งได้รับงบประมาณนะครับ ที่จะยาวนิดนะครับผมก็จำไม่ได้หรอกนะครับโดยย่อๆคือมาจากหน่วยงานย่อยนะฮะบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ที่เราเรียกว่าบพทนะครับก็คือให้เรามาทำโครงการการยกระดับห่วงโซ่คุณค่านะครับของกุ้งก้ามกรามเพื่อกระจายสินค้าในประเทศแล้วก็เพื่อการส่งออกนะครับโดย เน้นไปที่วิสาหกิจชุมชนนะครับในเบื้องต้น เดี๋ยวผมต้องเรียนนิดนึงนะฮะว่าเดี๋ยวจะขอความร่วมมือจากท่านผู้เข้าร่วม ฟังบรรยายช่วยรบกวนกรอกข้อมูลเอกสารเดี๋ยวจะมีท่านอาจารย์เชอรี่นะครับจากจุฬาเนี่ยเดี๋ยวจะแบบสอบถามแล้วก็รบกวนกรอกให้ทีมงานวิจัยนิดนึงนะครับแล้วก็ไปรับของที่ระลึกเล็กน้อยนะครับด้านหลังด้วยนะครับ รบกวนนิดนึงนะครับ โอเคครับ อันนั้นก็คือ story อย่างที่ผ่านมานะครับ ทีนี้เนี่ยโอเคตรงนี้เราไม่ต้องพูดแล้วเพราะว่าท่าน ทราบกับผมเยอะแยะนะครับว่าไอ้กุ้งเป็นกับกุ้งตายเนี่ยราคามันต่างกันอย่างไรนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับก็คืออย่างที่เมื่อเช้ามีหลายท่านพูดไปแล้วว่า เราเพาะเลี้ยงเนี่ยประมาณสัก50,000 ตันนะครับมูลค่าก็ประมาณสัก 9,000 ล้านบาทต่อปีใช่ไหมครับอันนี้ก็ เป็นข้อมูลที่ สอดคล้องกับผู้บรรยายเมื่อเช้านะครับ ทีนี้เนี่ย ตะกี้ผมก็เรียนให้ทราบแล้วว่า ถ้าเราจะลด การสูญเสียจากการส่งด้วยน้ำเนี่ยโดยเฉพาะการขนส่งด้วยน้ำที่เป็นระยะทางมากกว่า 12 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยนะครับโดยที่ยังคงอัตราการรอดชีวิตที่สูงนะครับ เราก็เลยหันมามองเทคโนโลยีที่เรียกว่าการขนส่งแบบไม่ใช้น้ำนะครับเพราะว่าการที่ไม่ใช้น้ำเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการบอบช้ำนะครับ แล้วก็เราไม่ต้องแบกน้ำไปกับรถเราด้วยใช่ไหมครับต้นทุนการขนส่งแล้วก็ลดลงนะครับ ก็เป็นที่มาของโครงการณปัจจุบันเนี่ยนะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับเราเริ่มจากการที่ว่าเราทำให้กุ้งมันสลบก่อนที่จะขนส่งนะครับเพราะว่า เราขนส่งมันโดยที่มันยังรู้สึกตัวไม่ได้นะครับต้องให้เมตาบอลิซึมมันต่ำให้มันบริโภคออกซิเจนให้น้อยนะครับให้สลบก่อนแล้วก็ เริ่มต้นเลยเนี่ย นะครับ เราใช้รถขนส่งห้องเย็นนะครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นของการวิจัยเราเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับเราก็ ทำการทดลองที่ ฟาร์มของพี่ประกอบนะครับกับฟาร์มของ พี่เอกพี่ออนที่แปดริ้วนะครับซึ่งทั้งสองฟาร์มนี้ก็ให้ความกรุณากับ ทีมวิจัยมากนะครับถ้าปราศจากสองฟาร์มนี้นะครับพี่ประกอบกับพี่เอกเนี่ยงานวิจัยของเราเนี่ย จะไม่ได้ไปถึงขั้น ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับเพราะว่าไม่มีผู้มีส่วนร่วมนะครับมาช่วยงานอย่างจริงจังนะครับ เริ่มต้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราขนส่งด้วยรถห้องเย็นนะครับแต่เราก็มาพิจารณาว่า เฮ้ยต่อไปเนี่ยถ้ากุ้งเราสามารถส่งออกได้ในต่างประเทศเนี่ยซึ่งตอนนั้นเนี่ย ประเทศจีนเนี่ยก็ยังไม่อนุมัติ เพราะว่าเรายังมีปัญหาเรื่องสารตกค้าง แต่ว่าเราคิดไว้ล่วงหน้าว่า ถ้าเราสามารถขนส่งทางอากาศได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการยกระดับห่วงโซ่คุณค่าของการขนส่งนะครับของการผลิตกุ้งก้ามกรามผลิตภัณฑ์แบบกุ้งก้ามกรามมีชีวิตได้นะครับก็จะช่วยเกษตรกรได้อีกส่วนหนึ่งในการระบายนะครับผลผลิตจากของเราออกไปนะครับก็จะ ช่วยดูดซับไอ้ผลผลิตส่วนเกินนะครับที่มันเป็น oversupply ในบางช่วงบางตอนออกไปจากตลาดภายในประเทศเนี่ยนะครับก็จะทำให้ราคาของเราเนี่ยก็น่าจะมีความเสถียรมากขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ย นะครับ นอกจาก ขนส่งแบบทีละกล่องเยอะๆนะครับ3 โล 5 โลแล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังมาคิดว่าถ้าเกิดว่า เรากระจายผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า modern trade คือการค้าสมัยใหม่เอาไปวางตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยจะทำได้ไหมนะครับ เราก็ได้ทดลองนะครับในเบื้องต้นนะครับโอเคแล้วก็แพ็คประมาณ8 ขีดโลนึงนะครับเราเก็บรักษาไว้ที่อุณหภูมิใกล้เคียงกับที่มันสลบนะครับเก็บไว้สัก12 ชั่วโมง13 ชั่วโมงแล้วก็เอามาปล่อยนะครับผลลัพธ์ในเบื้องต้นก็โอเคนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า ก็ยังมีประเด็นที่เราคิดเผื่อไว้นะครับว่า ถ้าเกิดว่าการขนส่งเนี่ยนะครับผู้ขนส่งเนี่ยไม่มีรถห้องเย็นจะทำอย่างไร นะครับอย่างที่บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยเราใช้รถขนส่งห้องเย็นแต่ถ้าไม่มีล่ะ เขาไม่มีรถห้องเย็นเนี่ยเขาจะขนส่งอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่า ถ้างั้นเนี่ยนะครับเราลองทำวิจัยเนี่ยโดยขนส่งโดยใช้รถธรรมดาเนี่ยแต่ว่าใส่ในถังแช่อเนกประสงค์นะครับแล้วก็พยายาม ประเด็นปัญหาคือว่าจะทำอย่างไรให้อุณหภูมิในนั้น นะครับรักษาระดับอุณหภูมิไว้ได้ใกล้เคียงกับที่มันสลบ แล้วก็ให้มันมีออกซิเจนที่พอเพียงในขณะเดียวกันเนี่ยความชื้น ก็ต้องมีเพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะคายความชื้นออกจากตัวจากเหงือกนะครับแล้วมันก็จะตายนะครับอย่างที่หลายๆท่านทราบนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่เราได้ทำวิจัยนะครับ ผมขออนุญาตให้ท่านดูวิดีทัศน์สั้นๆสักนาทีนะครับที่เราทำไว้ตอนที่ เราปิดโครงการครั้งที่แล้วที่ฟาร์มที่ประกอบเนี่ยนะครับ
มหานครจะทำหน้าที่ผลิตเป็นเครื่องลดอุณหภูมิน้ำเพื่อในการทำสลบกุ้ง
ก็คือว่า เราได้พัฒนาเครื่องทำสลบ นะครับโดยค่อยๆลดอุณหภูมิในบ่อสลบลงนะครับ
แล้วก็ขนส่ง
การลดอุณหภูมิเนี่ยจะช้าจะเร็วเนี่ยเราทำได้หมดจะ1
การขนส่งกุ้ง
องศาต่อชั่วโมงก็ได้2 องศาต่อชั่วโมงก็ได้10 องศาต่อชั่วโมงก็ได้นะครับก็ขึ้นกับเวลาที่เรามีนะครับแล้วขึ้นกับสุขภาพกุ้งด้วยนะครับ แล้วก็โครงการนี้เราก็ได้งบประมาณมาส่วนหนึ่งนะครับเราก็ไปทำเครื่องต้นแบบไว้ที่ ฟาร์มที่ประกอบที่ราชบุรีนะครับ เราก็ได้เคยทดลองทำสลบนะโดยเครื่องนี้ไปก็หลายรอบนะครับ ล่าสุดเนี่ยเราก็ เคยทำสลบ100 กิโลแล้วก็ส่งไปเชียงใหม่นะฮะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในผลลัพธ์อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนี่ก็เป็นหน้าตาของเครื่องนะฮะไอ้สีฟ้าเนี่ยก็คือบ่อสลบนะครับจริงๆถ้าเกิดทางแพหรือว่าทางวิสาหกิจชุมชนมีบ่อสลบอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องทำบ่อนี้นะครับก็ใช้บ่อปูนที่เรามีอยู่นะครับผมก็จะ ไปเดินตัวน้ำเย็นนะครับไปเดินตัว กระจายอากาศออกซิเจนเข้าไปนะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้ระบบเนี่ยนะครับ จะทำให้อุณหภูมิลดลงได้เนี่ย มันต้องมีการสร้างหรือผลิตน้ำเย็นไว้นะครับพร้อมๆกับผลิตน้ำร้อนไว้ส่วนหนึ่งนะครับน้ำเย็นนี่มีไว้ก็เพื่ออะไรครับอย่างถังเนี่ยเป็นถังน้ำเย็นเนี่ยนะครับ ก็คือเอาไว้เนี่ยจ่ายน้ำเย็นลงไปเพื่อลดอุณหภูมิตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าจ่ายมากอุณหภูมิก็จะลงเร็วนะครับจ่ายน้อยก็ลดลงช้าน้ำร้อนมีไว้เพื่ออะไร ก็เพื่อในจังหวะที่เวลาน้ำเย็นมันลงเร็วเกินไปเนี่ยอุณหภูมิลดลงเร็วเกินไปเดี๋ยวกุ้งมันจะเครียดมันจะเกิดสเตรสนะครับมีงานวิจัยเยอะแยะที่บอกว่าถ้าอุณหภูมิลดลงเร็วเกินไปเนี่ยพอกุ้งมันเครียดเนี่ยมันจะส่งผลต่อ พารามิเตอร์หรือว่าปัจจัยที่สามารถตรวจสอบได้โดยจากกระแสเลือดของมันจากเลือดของมันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเอาน้ำร้อนไปหน่วงไว้ไม่ให้มันลงเย็นเกินไปนะครับ หลักๆทีนี้ไอ้ตัวผลิตเนี่ยจริงๆมันก็คือระบบปรับอากาศที่ใช้ตามบ้านเนี่ยนะครับแต่ว่าเรามาประยุกต์มา apply ในการนำมาใช้ในการผลิตน้ำร้อนและน้ำเย็นนะครับ ตัวนี้เนี่ยพวกท่าน พี่ๆกับเพื่อนๆนี่ก็หลายท่านก็เชี่ยวชาญกับผมอยู่แล้วเพราะผมก็ไม่ได้เลี้ยงกุ้งนะครับแต่กำลังจะบอกว่า ในการที่เราจะขนส่งกุ้งไปเนี่ยนะครับขั้นตอนเริ่มต้นเลยเนี่ยมันต้องมาจาก harvest หรือมาจากการเก็บเกี่ยวซึ่งตัวนี้สำคัญมาก ในช่วงแรกๆของการวิจัยเนี่ยนะครับเรายังไม่รู้จักประเด็นนี้เนี่ยนะครับเรานำกุ้งที่เก็บเกี่ยวขึ้นมาจากบ่อเนี่ยซึ่งมันมีโคลนติดมาด้วยเพราะตอนที่เขาสูบน้ำจนแห้งเนี่ยนะครับแล้วเวลาเราตักกุ้งขึ้นมาเนี่ยกุ้งเนี่ยมันติดโคลนเข้ามาในเหงือกแล้วพอติดกับเหงือกเนี่ยมันก็เหมือนคนที่มีอะไรที่อยู่ในจมูกเนี่ยมันหายใจไม่ค่อยสะดวกเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำสลบเสร็จมันสลบจริงแต่ตอนฟื้นมันไม่ได้ฟื้นง่าย นะครับมัน ฟื้นยากแล้วก็ถึงกับตายก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ช่วงการเก็บเกี่ยวเนี่ยก็ต้องเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับซึ่งลักษณะเก็บเกี่ยวอย่างของทางราชบุรีเนี่ยโอเคนี่ผมว่าถูกต้องเลยก็คือไม่ได้ปล่อยให้น้ำแห้งจนทั้งงวดไปนะครับ จะลากอวนก็ดีหรือว่า จะดึงน้ำมาที่ท้ายบ่อนะครับแต่ว่าให้มีปริมาณน้ำพอสมควรแล้วค่อย harvest ค่อยเก็บเกี่ยวขึ้นมาเนี่ยนะครับ อันนี้ถูกต้องครับ กุ้งเนี่ย ถ้าที่ผมเรียนรู้มาจากที่อย่างให้เรียนทราบว่า แม้แต่ตอนแรกในกุ้งตัวเมียตัวผู้ยังไม่รู้จักเลยว่ามันเป็นยังไงมันต่างกันยังไงหน้าตามันยังไงมันต่างยังไงว่าในกุ้งตัวเมียตัวผู้กินอย่างเดียวเดียวนะครับตอนหลังก็เริ่มรู้มากขึ้นเรื่อยเริ่มรู้จนกระทั่งว่าเฮ้ย กุ้งที่แข็งแรงเนี่ยมันต้องเป็นอย่างไร ไม่ใช่กุ้งทุกตัวจะเอามาทำสลบแล้วก็ส่งโลจิสติกโดยไม่ใช้น้ำได้เราต้องเลือกตัวที่มันแข็งแรงสักหน่อยนะครับไอ้ที่มีแผลมีอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าตัวนิ่มอะไรเนี่ย ยังไงก็ทำไปก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับอันนี้ก็สำคัญ ตอนนั้นที่เราทดลองเนี่ยครับอย่างอันนี้เป็นจอมอนิเตอร์ไออุณหภูมิการลดลงนะตอนนั้นเราตั้งไว้ 10 องศาต่อชั่วโมงนะครับเราตั้งไว้ 10 องศาต่อชั่วโมงมันก็ทำได้ประมาณ 9.8 10.1 10.2 อะไรเงี้ยใกล้เคียงนะครับแล้วก็ทำสลบสัก100 กิโลอันนี้เป็นกุ้งจาก ที่ราชบุรีที่ผมทดลองที่ฟาร์มที่ประกอบนะครับแล้วก็ทำสลบเสร็จแล้วก็ทำการแพ็คนะครับ ทีนี้ไอการแพ็คเนี่ยนะครับมันมีประเด็นอยู่ที่สำคัญก็คือว่า มีปัจจัยสองอย่างนะครับที่ต้องคำนึงมากๆเลยก็คือเรื่องปริมาณออกซิเจนนะครับ กับเรื่องความชื้นนะครับ อีกประเด็นก็คือว่าต้องพยายามรักษาอุณหภูมิเนี่ยหลังจากที่มันสลบแล้วเนี่ยนะครับให้มันรักษาอุณหภูมิช่วงที่มันสลบเช่น เราทำสลบประมาณสัก16ถึง17เนี่ยนะครับเราทำยังไงที่จะรักษาอุณหภูมิในภาชนะ ในแพคเกจจิ้งเนี่ยในบรรจุภัณฑ์เนี่ยให้มันได้ใกล้เคียงกับอุณหภูมิที่จะทำสลบ ถ้าท่านใช้รถห้องเย็นไม่ใช่ปัญหา สบายมากไม่ต้องทำอะไรกับมันนะครับแต่ถ้าท่านไม่ใช่รถห้องเย็นอันนี้แหละก็คือประเด็นที่ท่านจะต้องหา solution หรือหาคำตอบมาให้ได้ว่าถ้าไม่ใช้การควบคุมอุณหภูมินะครับในรถที่เป็นรถห้องเย็นเนี่ยท่านจะทำอย่างไรที่รักษาอุณหภูมิภายในกล่องโฟมนะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราใช้กล่องโฟมได้อย่างไรนะครับส่วนเรื่องออกซิเจนเนี่ยนะครับก็คือเราก็ คือเวลาที่กุ้งมันสลบเนี่ยเขาเรียกว่าเมตาบอลิซึมคืออัตราการเผาผลาญมันน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะบริโภคมันจะ consume ตัวปริมาณออกซิเจนเนี่ยน้อยลงไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แค่อัด pure ออกซิเจนเข้าไปนะครับ ให้พอดีกับปริมาณกุ้งที่มีอย่างเช่นกุ้งเนี้ยอาจจะใส่ประมาณสัก4 โลนะครับประมาณสัก4 โล นะครับแล้วก็อัดออกซิเจนเข้าไปนะครับแล้วก็ไล่ส่วนที่มันเกินออกไปนะครับเพื่อจะได้ปิดฝาให้ได้ ส่วนเรื่องความชื้นเนี่ยนะครับท่านก็ต้องคุมนี่ ในงานวิจัยแต่เก่าก่อนเนี่ยแม้แต่ในต่างประเทศเนี่ยโอ้มันมีเยอะแยะมากมายที่เขารักษาความชื้นนะครับล้วนแล้วแต่ค่อนข้างจะเรียกว่าซับซ้อนเช่นใช้ขี้เลื่อย ใช้ ขี้กบ ใช้วัสดุอะไรมากมายนะครับเพื่อจะเก็บความชื้นไว้แต่ว่าจริงๆเราไม่ต้องใช้ขนาดนั้นนะครับเราใช้แค่ผ้าชุบน้ำพอ ผ้าชุบน้ำเย็นเนี่ยนะครับบางๆแล้วก็คลุมแค่นั้นพอเพราะว่า จากการที่ผมตรวจสอบความชื้นในระหว่างที่ขนส่งเนี่ยพอก็ปรากฏว่าความชื้นสัมผัสในกล่องเนี่ยมันก็ใกล้เคียงประมาณ 100% 100% หมายความว่าอะไร เหมือนกับเวลาท่านตากผ้าหลังฝนตกเนี่ยความชื้นในอากาศเนี่ยประมาณ 100% ความชื้นสัมผัสท่านตากไงก็ไม่แห้งหรอกเพราะความชื้นมันอิ่มแล้วเช่นเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดความชื้นในกล่องท่านเนี่ยเป็น 100% เนี่ยความหมายคือว่ายังไงเนี่ยน้ำจากเหงื่อกุ้งท่านเนี่ยจะไม่ระเหยออกไปนะเพราะว่ามันระเหยไปมันก็อิ่มตัวมันก็รับไม่ได้นะครับบรรยากาศที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันก็รับไม่ได้แล้วเหมือนท่านตากผ้าหลังหน้าฝนนะครับหลังที่ฝนตกใหม่ๆยังไงก็ไม่มีทางแห้งนะครับโอเค อันนี้ก็ ตอนนั้นเนี่ยเราก็ลองส่งไปเชียงใหม่100กิโลนะครับ ไปที่ภัตตาคารไปที่ร้านอาหารสองแห่งนะครับ100กิโลนะครับก็ใช้เวลาประมาณ12ชั่วโมงไปเชียงใหม่ จริงๆแล้วขับรถไม่ถึงหรอกนะครับอันนี้คือขับไปเรื่อยๆนะครับก็ทีมงานขับไปนักศึกษาช่วยกันขับไป ใช้ความเร็ว ผมเน้นเลยว่าห้ามขับเกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเด็ดขาดเพราะกลัวมันอันตรายนะครับเดี๋ยวรับผิดชอบไม่ไหวห้ามขับเกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเด็ดขาดอยากพักตรงไหนพักนะครับอยากกินกาแฟไหนกินไม่ต้องสนใจเรื่องเวลานะครับยังไงไปถึงเชียงใหม่เนี่ยมันก็ไม่ถึง12ชั่วโมงอยู่แล้วซึ่งจริงๆก็ไปแล้วก็ไม่ถึงแต่ว่าหลังจากไปถึงแล้วเนี่ยเราหยุดพักสักให้มันครบประมาณใกล้ๆ12ชั่วโมงแล้วก็เราค่อยเปิดกล่อง เห็นไหมเขาขับรถใช้ประมาณเวลา9ชั่วโมงขับไปเรื่อยๆชิวๆเนี่ยครับ9ชั่วโมงกว่าออกจากราชบุรีไปนะครับแต่ถ้าเป็นรถออกแน่นอนนะครับผมว่าประมาณสัก5ชั่วโมง6ชั่วโมงก็ถึงแล้วแต่ว่า มันก็อันตรายผมเคยคุยกับผู้ส่งรถออกนะครับที่เขาได้รับ อุบัติเหตุแล้วก็ มีปัญหาทางด้านร่างกายเนี่ยเพราะว่าไอ้ขับรถเร็วเนี่ยแหละนะครับขับรถเร็วเพื่อจะทำเวลาไปให้ถึงเชียงใหม่เนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือ หลังจากที่เราไปถึงเชียงใหม่เนี่ยนะครับ12ชั่วโมงประมาณนั้นเราก็เปิดกล่องแล้วเราก็ ปล่อยลงน้ำอุณหภูมิปกติถ้าจะเห็นว่ามันก็มีอาการฟื้นนิดหน่อยนะมีกระดงกระดิกอะไรนะครับก็ขยับเขยื้อนดีแสดงว่าออกซิเจนมันพอและความชื้นในกล่องก็พอนะครับ ก็ปล่อยไปนะครับปล่อยไปเสร็จก็ อันนี้เป็นภัตตาคารสองที่นะครับแต่ผมย้อนนิดนึงนะครับอันนี้เป็น ทะเลเหนือซีฟู้ดนะครับอยู่ที่เชียงใหม่กับกุ้งเผาสุพรรณอีกร้านหนึ่งนะครับแต่ว่าอยู่คนละอำเภออันนึงอยู่อำเภออะไรนะแม่แตงใช่ไหม อันนี้ อันนั้นอยู่สันกำแพงอันนี้อยู่อำเภอเมืองแต่ว่าก็ห่างกันไม่ไกลมากนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับกุ้งที่เราปล่อยลงเนี่ยนะครับเราก็พบว่า อัตราการรอดทั้งสองที่เนี่ยนะครับเราแบ่งเราส่งกุ้งไป2ไซส์นะครับไซส์10ตัวโล กับประมาณ13ตัวโลนะสองไซส์นะครับไซส์ละ50กิโลนะครับเราก็ส่งไปช่วยเล่นวิดีโออีกทีนึงช่วยกดค้างนิดนึง แล้วเราก็ ให้เขาพักในเวลาสัก4ชั่วโมงแล้วเราก็เริ่มนับอัตราการเสียการตายนะครับเริ่มนับตัวที่เสียนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็พบว่าอัตราการรอดเนี่ยหรืออัตราการรอดชีวิตเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 95นะมีที่หนึ่ง95อีกที่หนึ่ง97ตีสัก95ก็แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ขอให้ทางร้านเนี่ยช่วยเก็บต่อไว้อีกอย่าเพิ่งขายหรืออย่าเพิ่งเอาไปปรุงเป็นอาหารให้เขาช่วยเก็บไว้สัก3วันนะครับเราก็ถามคนที่ดูแลว่า หลังจากเก็บไว้เนี่ย การเสียชีวิตของมันเนี่ยยังเป็นปกติไหมเพราะจริงแล้วกุ้งลงบ่อยังไงมันก็มีตายอยู่แล้วนะครับแต่ว่า <coughs> มันไม่ได้ตายเยอะมันก็คือตายปกติอะพูดง่ายนะครับ ปล่อยไปก็คือ3 วันผ่านไปไม่มีอะไรผิดปกตินะกุ้งก็ยังมี activity มี กิจกรรมการว่ายการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเหมือนปกติทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะครับลักษณะเดียวกันนะครับ ตอนที่เราไปลงครั้งแรกเลยเนี่ยทางคุณแม่ของเจ้าของร้านเนี่ยอาม่าเนี่ย แกยังไม่ได้โคกับลูกชายว่าจะมีการทดลองลงไป พอแกเห็นกุ้งออกมาจากรถห้องเย็นเนี่ยแกก็ไล่กลับแกก็ไล่นักศึกษาผมกลับแล้วบอกว่า เอากุ้งอะไรมาส่งนะครับเอามาอย่างนี้มันก็ตายหมดสิเอากลับไปเลยนะครับเอากลับไปไม่ให้ลงไม่ให้ลง ผมก็เลยต้องต่อสายคุยกับทางของร้านว่าช่วยคุยอาม่าหน่อยพอดีลูกชายแกไปธุระข้างนอกตอนเช้า ไม่อยู่คุยกันเสร็จแกก็เลยยอมให้ลงนะครับลงให้ลงแล้วก็โอเคแล้วเราก็พบว่าอัตราการรอดก็อย่างที่เรียนทราบว่านะก็ประมาณ 95% ทีนี้เนี่ยนะครับ เมื่อเช้าเราคุยกันถึงเรื่องของการส่งออกต่างประเทศใช่ไหมครับ ทีนี้การส่งออกต่างประเทศเนี่ยก่อนที่เราจะไปต่างประเทศได้เนี่ยเราต้องส่งในประเทศให้รอดก่อน นะครับการขนส่งทางเครื่องบินเนี่ยเราก็เลยเริ่มทำวิจัยนะครับเริ่มทำวิจัยจริงๆเราเริ่มทำวิจัยก่อนที่ทางจีนเขาจะอนุมัติให้กุ้งก้ามกรามมีชีวิตเป็นสินค้านำเข้าได้นะครับ ช่วยเล่นวิดีโอดี นะครับเราทีนี้เนี่ย ไอ้การขนส่งโดยเครื่องบินเนี่ยปัญหาคือว่า ท่านไม่สามารถใช้รถห้องเย็นได้ท่านไม่สามารถใช้ตู้เย็นได้ นะครับท่านไม่สามารถ รักษาอุณหภูมิ เหมือนที่ท่านทำในรถห้องเย็นได้นะครับคำถามคือว่าแล้วท่านจะทำอย่างไร ให้อุณหภูมิในกล่องเนี่ยมันอยู่ที่ระดับประมาณสัก 17-18 องศาเซลเซียสตลอดระยะเวลาที่ท่านขนส่งนะครับทีนี้ท่านต้องนึกภาพว่าการขนส่งเนี่ยมันมีหลาย step จากแพ นะครับจากแพจากฟาร์มนะครับขนส่งไปโดยอะไรรถธรรมดาไหม รถธรรมดาไปไหนไปสุวรรณภูมิใช้เวลาเท่าไหร่ จากแพชั่วโมงหนึ่งไหมหรือ2ชั่วโมงราชบุรีไป2ชั่วโมงแปดริ้วไปชั่วโมงหนึ่งนะครับแล้วบรรยากาศตอนที่ท่านส่งบรรยากาศข้างนอกเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่มีผลกระทบต่ออุณหภูมิในกล่องไหม ไปถึงแล้วเนี่ยชิปปิ้งไปถึงแล้วเนี่ย ก็ต้องไปส่งที่ warehouse คลังสินค้าของ สนามบิน ในคลังสินค้าเขาเก็บที่อุณหภูมิเท่าไหร่25ไหม หรือว่าเก็บอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ท่านก็ต้องศึกษานะครับ หลังจากพักที่ warehouse 2-3 ชั่วโมงแล้วเนี่ยเพราะจริงๆ ท่านต้องไปส่งก่อน2ชั่วโมง อันนี้เป็นข้อกำหนดกันนะครับ อย่างน้อย2ชั่วโมงท่านไม่ต้องไปถึงก่อนจริงๆท่านต้องไปถึงก่อนประมาณสักเกือบ4ชั่วโมงเพราะว่าเขาก็ต้องมีการลำเลียงเข้าไปเก็บใน warehouse แล้วก็ค่อยลำเลียงขึ้นเครื่องนะครับตอน flight ที่ออก ท่านก็ต้องพิจารณาด้วยนะครับมันมีผลกระทบนะครับทีนี้ขึ้นไปบนเครื่องแล้วอะ ท่านว่าอุณหภูมิที่เราโหลดของใต้เครื่องเท่าไหร่อ่ะ อุณหภูมิข้างนอกอุณหภูมิใน cabin เนี่ยไอ้ที่เราโหลดกระเป๋าใต้เครื่องเนี่ยเท่าไหร่ เห็นไหม ซึ่งอุณหภูมิเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปอีกนะครับท่านบินขึ้นไปสูงประมาณ10 กิโลเมตรเนี่ยต่อให้เขามีระบบปรับอากาศ ใต้ท้องเครื่องเนี่ยอุณหภูมิที่ห้อง cabin เนี่ยที่ห้องที่เราโดยสารเนี่ยประมาณ25แต่ว่าอุณหภูมิที่อยู่ที่เราโหลดของเนี่ยประมาณสัก18ท่านก็ต้องจำลองสภาวะเวลาที่ท่านทดลองเนี่ยนะครับท่านก็ต้องจำลองให้ได้18เหมือนกันให้มันใกล้เคียง ลงมาสนามบินลงที่ไหน ลงที่เชียงใหม่ลงที่ฮ่องกง ลงกี่โมงฤดูไหน วันนั้นถ้าได้ดูพยากรณ์อากาศของฮ่องกงไหมได้ดูพยากรณ์อากาศของเชียงใหม่ไหมว่าอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ มันร้อนหรือมันเย็นมันมีผลกระทบต่ออุณหภูมิในกล่องทั้งนั้นอันนี้ท่านต้องศึกษาหมดเลยนะครับ หลังจากลงจากเครื่องบินแล้วเข้า warehouse กว่าท่านจะไปเคลียร์ของอีกกี่ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งไหม แล้วระหว่างที่เขาเก็บใน warehouse ปลายทางเนี่ยเขาเก็บที่อุณหภูมิเท่าไหร่ นะครับหลังจากท่านเคลียร์ออกจาก warehouse แล้วเนี่ยท่านขนส่งไปที่ปลายทางไม่ว่าจะเป็นที่ฮ่องกงหางโจวหรือว่าเซินเจิ้นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือว่าเชียงใหม่เนี่ย เขาขนส่งด้วยรถอะไร แล้วบรรยากาศภายนอกเท่าไหร่10 องศา ฮ่องกง15 องศา หรือว่า25อันนี้ท่านต้องคิดทั้งนั้นงั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะมาถึงจุดที่เราส่งไปที่ เชียงใหม่ได้เนี่ยเราต้องทดลองทำวิจัยใน packing house นะครับใน packing house ทั้งทางของทางพี่ประกอบแล้วก็ ของทางแปดริ้วเนี่ยโดยจำลองสภาวะอากาศภายนอกเนี่ยให้ใกล้เคียง ที่สุดนะครับที่เราคิดว่ามันเป็นเช่นนั้น นะกับช่วงเวลาที่เราส่งจริงๆเบ็ดเสร็จทั้งหมดใช้เวลาเท่าไหร่ ผมกะไว้ให้ใช้เวลา12 ชั่วโมงแต่จริงว่าแล้วเนี่ยไปเชียงใหม่เบ็ดเสร็จไปถึงร้านเนี่ยจริงๆใช้เวลาแค่ประมาณสัก8 ชั่วโมง นะครับท่านอย่าคิดว่าเอ๊ะทำไมบินชั่วโมงเดียวทำไมใช้เวลา8 ชั่วโมงโอ้โหกว่าท่านจะไปถึงท่านต้องเอาไปพักไว้ที่คลังสินค้ากว่าเขาจะเคลียร์ออกมากว่าจะขึ้นเครื่องพอไปลงปลายทางกว่าจะเคลียร์ของออกมาหลายชั่วโมงนะ แต่ว่าเวลาเราทดลองจริงเนี่ยสุดท้ายเนี่ยนะครับเราทดลอง ที่12 ชั่วโมงนะครับก็คือว่าพอไปถึงปุ๊บเนี่ยเรายังไม่ให้เขาเปิด เราให้ครบ12 ชั่วโมงเราจะมีตัวอย่างของเราอยู่ที่แพที่ packing house ชุดหนึ่งของเขาชุดหนึ่ง จับเวลาคุยกันเปิดพร้อมกัน เวลาเดียวกัน แล้วมาดูอัตราการรอดชีวิตกันนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยที่เราทำได้เนี่ยนะครับ ถ้า 12 ชั่วโมงเนี่ยส่งเครื่องนะครับ อัตราการรอดชีวิตก็อยู่ที่ 85 ถึง 88 อันนี้เราทำมาหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็อยู่ที่ตัวเลขประมาณเนี้ย85 88 แต่ถ้าชุดที่เรา control อยู่ที่ packing house เนี่ยที่กรุงเทพเนี่ยที่แปดริ้วเนี่ยนะครับหรือว่าที่ลาดลีเนี่ย มันอยู่ที่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ประมาณ 90 นิดๆนะตัวเลขก็ไม่ต่างกันมากนะต่างกันสัก 5% นะครับแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าเวลาขนส่งมันก็มีการกระเทือนมีอะไรต่างๆกุ้งบางส่วนก็จะตื่นก็มีการตื่นก่อนนะครับ ฮะ อ๋อ ทีมวิจัยเน้น ข้อดีอันหนึ่งเลยครับของการขนส่งโดยไม่ใช้น้ำเนี่ย ท่านเชื่อไหมว่าไอ้ที่ผมบอกว่า 85% 88% เนี่ยที่มันรอดเนี่ยอีกประมาณ 15% เนี่ย เกือบทั้งหมดไม่ได้ตายในกล่องนะ เกือบทั้งหมดที่อีก 15% เนี่ย มันตายในน้ำ คือ มันหายใจอยู่หรอกแต่เนี่ยเอาลงน้ำอ่ะแต่มันหายใจอ่อนไง มันอาจจะ เซลล์มันอาจจะไม่ฟังก์ชันแล้วนะครับเพราะว่ามันเริ่มเป็นอัมพาตอะไรบางส่วนออกซิเจนมันอาจจะไม่พอในบางตัวเนี่ยหรือว่าสุขภาพแต่ดั้งเดิมมันเนี่ยมันไม่ได้แข็งแรงเหมือนตัวอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่จริงๆแล้วคือมันตายในน้ำพอตายในน้ำเนี่ยข้อเสียคืออะไรครับ กุ้งท่านยังสดอยู่แม้ว่ามันจะตายผมเก็บไว้4 ชั่วโมงถึงค่อยนับตัวตายนะครับเพราะฉะนั้นระหว่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีตายไปเรื่อยๆนะครับตายเรื่อยจนกระทั่งครบ4 ชั่วโมงก็มันก็จะนิ่งแล้วล่ะมันจะเริ่มนิ่งตั้งแต่2 ชั่วโมงผ่านไปแล้วล่ะก็จะไม่มีตายเพิ่มแล้วล่ะ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงก็จะเริ่มนิ่งไปแล้วล่ะนะครับแล้วผมก็เก็บที่4 ชั่วโมง นะครับเพราะฉะนั้นข้อดีก็คือว่ามันแตกต่างตรงนี้ถ้าท่านส่งน้ำเนี่ยถ้ามันตายเนี่ยถ้ามันเน่าในน้ำเนี่ยมันก็คือเน่าเลย หัวก็หลุดมันใช้ไม่ได้ก็ทิ้งแต่จริงๆอันเนี้ยมันยังใส เพราะมันเพิ่งตายมันถ้าไปส่งร้านอาหารในร้านอาหารเขาบอกว่าตัวเนี้ยยังไงเดี๋ยวเขาน็อกแล้วเขาก็ขายต่อได้นะเพราะว่ามันไม่ได้เสียมาจากในน้ำมันเพิ่งมาเสียตอนที่มันไปถึงปลายทางแล้วนะครับส่วนใหญ่เป็นเช่นนั้นนะครับ โอเค น่าจะใกล้เคียง อันนี้ก็อีกที่หนึ่งนะครับก็กดขอโทษทีผม โอเคครับก็สุดท้ายก็ต้องขอบคุณ ที่ได้รับจัดสรรงบประมาณนะครับจากสำนักงานนโยบายอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติยาวที่หนึ่งนะครับผมต้องหันหลังไว้อ่านผมก็จำไม่ได้ แล้วโดยหน่วยงานบริหารราชการต้นทุนการพัฒนาระดับพื้นที่บพทนะครับก็จะมี ร่วมกันก็มีบพทนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร มหาวิทยาลัยสวนดุสิตแล้วก็ทางจุฬาลงกรณ์นะครับ ครับ ก็ ครบเวลาของผมแล้วล่ะครึ่งชั่วโมงเขาให้มาแค่นี้นะครับผมพยายามรีบพูด ก็ผมอาจจะมีเวลาให้ท่านสักนาที2 นาทีนะครับสำหรับคำถามในฟลอร์ที่ถ้ามีคำถามนะครับก็เรียนเชิญได้เลยฮะสักคำถามสองคำถาม